Hello welcome to ช่อง Gunny ค่ะ วันนี้นะคะ เราสั่งชุดปลูกผักนะคะ มีทั้งผักสวนครัวแล้วก็ผักไฮโดรโปนิกนะคะ ก็จะมีปุ๋ย A นะคะ ที่เราแกะกันแล้วก็ปุ๋ย B นะคะ แล้วก็อุปกรณ์อย่างอื่นนะคะ ที่เราสั่งมาก็จะเป็นเมล็ดผักนะคะ อย่างแรกเลยเขาแถมวิธีการทำนะคะ วิธีการปลูกระยะเวลาการปลูกว่ามีกี่วันบ้างนะคะ แล้วก็จะมีต้นนี้ปลูกกี่วัน ต้นนี้ปลูกกี่วันนะคะ ตัวนี้จะเป็นใบคำสั่งซื้อที่เราสั่งมานะคะ ทั้งหมดก็ไม่เยอะนะคะ ประมาณ 45 ถุงเล็กๆนะคะ แต่ทางร้านน่ารักมากนะคะ จัดของแถมมาให้เราเป็นถุงเล็กๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทดลองการปลูกก่อน ปลูกเสร็จอะไรยังไง เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่ช่อง Gunny นะคะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย